ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องเจอข่าวนี้แน่ๆ ผมเลยชิงอ่าน รูเบนอโมริมไม่ทนอีกต่อไปแล้วโว้ย จะทำการตัดชื่อนะครับ สี่นักเตะแมนยูที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีม ออกไปซะพวกสี่กุมาร <laughs> รายงานจากเดอะซุยนะฮะ หรือก็คือเดอะซัน สื่อจอมสารแหน รูเบนอโมริมนะครับ ไม่ต้องการที่จะใส่ชื่อนักเตะทั้ง สี่ คน ประกอบไปด้วยแรดฟอร์ด อันโตนี ซานโช และรวมถึงอเลฮานโด กานาโชนะครับ ในการที่จะเดินทางไปที่ทัวร์ pre-season อโมริมต้องการผู้เล่นที่พร้อมจะทำงานหนักเพื่อสโมสรเท่านั้น อโมริมกำลังเน้นย้ำถึงอำนาจของเขาในสโมสร ช่วงซัมเมอร์เนี้ยเป็นโอกาสอันดีแล้วที่เขาจะได้สร้างทีม ตามแบบที่เขาอยากให้เป็น เขาไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไปแล้ว เขาต้องการแค่ผู้เล่นที่พร้อมจะลงไปยอมตายเพื่อเขา และเพื่อสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเห็นด้วยกับแนวทางปรัชญาวิธีการเล่นของเขาเท่านั้น เขาต้องการทำให้ทีมมีขนาดที่เล็กลง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้มันกลมเกลียวสามัคคีกันภายในทีมอ่าอยู่กันแบบ เท่าไหร่ก็เท่านั้น ให้ทุกคนได้ลงเล่นเพียงพอฟิตเต็มที่เมื่อถูกใช้งาน เขาไม่ต้องการพวกนิสัยไม่ดีนะ ที่จะมาคอยกวนใจเขาหรือคอยมาสร้างปัญหา ดังนั้นเขาจะตัดเนื้อร้ายทิ้งให้หมดเลย ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าเมื่อถึงช่วงประกาศรายชื่อนักเตะที่จะบินไปทัวร์ pre-season เนี่ย จะมีใครไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าเดอะซันบอกว่า สี่ คนนี้ใช่ไหมซานโช แรดฟอร์ด อันโตนี กานาโชเนี่ย จะมีใครติดสอยห้อยตามไปหรือเปล่า ไปกันครบหรือไปบางคนหรือว่าไม่ได้ไปทั้งหมดเลย แต่อย่างว่านะครับ อันนี้เป็นรายงานมาจากเดอะซัน <laughs> แหมเดอะซันนี่ของชอบอยู่แล้วนะครับ เรื่องราวเรื่องนั่นเรื่องนี้เรื่องความชิบหายวายป่วง ในส่วนของเจ้าหนูเดียโก้เลออนกันบ้างนะครับ เตรียมเข้าร่วมทีมในช่วง pre-season นะ ว่ากันว่าตัวนักเตะเนี่ยจะเดินทางมาถึงสโมสรในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ต้นเดือนหน้า โดยสโมสรเนี่ยก็จะให้เขาลงฝึกซ้อมกับทีม แล้วก็จะประเมินผลงาน แล้วค่อย ตัดสินใจว่าจะให้เลออนเนี่ยไปอยู่ในระบบอะคาเดมี่เยาวชนของสโมสร หรือว่าให้เล่นในทีมชุดใหญ่เลย ถ้าเกิดมีแววว่าแบบเฮ้ยเล่นได้อะมาถึงปุ๊บไม่ต้องปรับตัวผลงานดีในการฝึกซ้อม อาจจะมีลุ้นอยู่ในทีมชุดใหญ่ แต่ตอนนี้กระแสทิศทางข่าวอ่ะดูถูกส่งเข้าระบบเยาวชนอะคาเดมี่สโมสรมากกว่า แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็คือการถูกปล่อยยืมตัวออกไปนะ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับเนื้อหาข่าวในช่วงต้นคลิป สวัสดีแฟนช่องทุกท่าน คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบ เดือน หก ปี สองห้าหกแปด ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม KAÏ Cleanser Cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ KAÏ GROOMING ล้างน้องชายได้สะอาดล้ำลึกช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดต้นตอของการเกิดกลิ่น มี สอง สูตรให้เลือกใช้กันนะครับ หรือว่าจะสั่งไปเลยทั้ง สอง สูตรเลยก็ได้ Relaxing Warm อุ่นๆ ใช้ตอนเหนื่อยๆอยากผ่อนคลาย Refreshing Cool เย็นนิดๆ ใช้ตอนร้อนๆ อยากสดชื่น บำรุงผิวน้องชายให้นุ่มชุ่มชื้น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วกูจะกั้นหายใจทำไมวะเนี่ย ฝากกันไปด้วยนะครับ KAÏ Cleanser Cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ KAÏ GROOMING คอนเทนต์สรุปข่าวที่นำมาย่อยนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ ต้นคลิปที่เราอ่านของเดอะซันไป คราวนี้เราจริงจังกันบ้าง ยืนยันจากโรมาโน่นะครับ ที่ล่าสุดไปเขียนข้อมูลผ่านทาง Give Me Sport ในหัวข้อรายงาน Exclusive คอนเฟิร์มว่าเอมี่มาติเนสจะตอบตกลงย้ายมาร่วมทีม ซึ่งก็เป็นข่าว Breaking News ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับสัญญาณเชิงบวกจากเอมี่มาติเนสหลังการพูดคุยเบื้องต้น อันนี้เป็นการติดต่อไปที่ฝั่งของทางนักเตะนะครับแมนยูก็ ทักไปคุยปรากฏว่าทิศทางเชิงบวก ตัวนักเตะไฟเขียว พร้อมจะตอบตกลงในการย้ายมาเล่นที่โรงละครแห่งความฝัน ถึงแม้ว่าแมนยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะไม่มีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่มีฟุตบอลยุโรปให้เล่นก็ตาม แต่เขาต้องการที่จะเริ่มต้นการเดินทางบทใหม่ในอาชีพการค้าแข้งของตัวเอง ก็มองว่าย้ายมาเล่นที่แมนยูเนี่ย เป็นอีกหนึ่งความท้าทาย แล้วเขาก็อยากที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ ณ เวลานี้เอมี่นะครับกำลังรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของอังเดรโอนาน่าโดยปีศาจแดงไม่ได้ต้องการขายโอนาน่าออกจากทีมไป และเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของแผนงาน ที่ได้รับการอนุมัติจากทางรูเบนอโมริมเรียบร้อยไปแล้วว่าเก็บโอนาน่าไว้กับทีมต่อได้ แต่หากมีข้อเสนอที่ดีสำหรับทุกๆฝ่าย เขาก็ไม่ใช่คนที่จะแตะต้องไม่ได้ แล้วก็มีข้อมูลข่าวที่ โยงกับผู้รักษาประตูอีกคนนึง ซึ่งก็ถูกจับมาเอี่ยวกับแมนยูนะครับในช่วงที่ผ่านมาอย่างวานย่ามิลินโควิชซาวิช แต่เป็นทางนาโปลีนะครับกำลังเจรจากับโตริโน่ต้นสังกัดเพื่อคว้าตัววานย่าในราคาค่าตัวอยู่ที่ สิบแปด ล้านยูโรหรือประมาณ สิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์โอ้โหถือว่าค่าตัวเนี่ยไม่ได้สูงนะครับ สิบแปด ล้านยูโร นาโปลีต้องการที่จะเร่งปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนที่แมนยูไนเต็ดและก็สโมสรอื่นๆจะทำการเดินหน้าในดีลนี้อย่างเต็มตัว ทีนี้กลับมาที่เอมี่มาติเนสนะครับ ข้อมูลข่าวเนี่ยแววๆว่าแอสตันวิลล่าต้องการค่าตัวอยู่ใน rate สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ ส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่า สูงเกินไปถึงแม้ผมจะชื่นชอบเอมี่แล้วก็อยากได้เอมี่เนี่ยมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด มาสักระยะหนึ่งแล้วถ้าเกิดใครฟัง ไลฟ์สดหรือว่าคลิปสรุปข่าวช่วงก่อนหน้านี้ ผมมองว่าเป็นผู้รักษาประตูที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าผลงานในปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเจอ ไม่ว่าจะจากเพจจากเว็บไซต์หรือจากที่ไหนก็ตามที่เขาลงเป็น fact นะข้อเท็จจริง ระหว่างเอมี่มาติเนสกับอังเดรโอนาน่าโอนาน่าเนี่ยดูเหนือกว่าเอมี่ด้วยซ้ำเอมี่อยู่ในช่วงกราฟตก แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ภาพรวมผมยังคิดว่าเอมี่มาติเนสเนี่ยเก่งกว่าอังเดรโอนาน่าโดยเพราะประสบการณ์ที่เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ในเวทีระดับสูงเอมี่มาติเนสเนี่ยนิ่งกว่าอังเดรโอนาน่า ซึ่งไอสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะไม่ถูกบันทึกเป็นข้อมูลสถิติตัวเลขหรือว่า stat อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมถึงแม้ผมจะชื่นชอบเอมี่มาติเนสแต่มันก็ต้องแยกส่วนแยกประเด็น ไอเรื่องค่าตัวเนี่ยผมมองว่ามันแพงไป สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ กับผู้รักษาประตูที่อายุ สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม ผมว่าแมนยูไม่ควรจ่าย ถ้าเกิดสามารถไปต่อรองค่าตัวให้เหลือประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์อ่ะไม่เกิน ยี่สิบ ล้านปอนด์นะประมาณเนี้ยผมว่ากำลังดีแล้วก็ไปซื้อมาได้ในความเห็นผมนะแฟนบอลตาดำๆ <laughs> คือถ้า สามสิบสี่สิบ ล้านปอนด์เนี่ยผมว่ามัน มันดูแรงไปหน่อยนะครับกับผู้รักษาประตูที่อายุขนาดนี้แล้วเนาะแล้วก็ผลงานในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในช่วงที่ฟอร์ม drop ลงมาด้วยไม่ได้อยู่ในช่วง peak อะนึกภาพออกไหมอะ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ เราต้อง คำนึงถึงเหมือนกัน คือแมนยูอ่ะก็ต้องพยายามผ่องถ่ายอังเดรโอนาน่าให้ได้ด้วย อันนี้แหละ เป็น point สำคัญเลยแมนยูต้องหาทางปล่อยโอนาน่าให้ได้ มากันที่เรื่องต่อไปนะครับท่านผู้ชม เป็นสรุปประเด็นใจความสำคัญของข้อมูลที่เบนจาคอบเนี่ยไปอัปเดตผ่านทางช่อง The United Stand นะครับ เบนจาคอบเนี่ยบอกว่า ดีลของโยเคเลส คือมันไม่ได้หมายความว่าเขาอ่ะปฏิเสธแมนยูนะอันนี้จะให้ข้อมูลตรงกับฟาบริซิโอโรมาโน เบนจาคอบบอกว่าโยเคเลสอ่ะที่เลือกอาร์เซนอลไม่ได้หมายความว่าเขาปฏิเสธแมนยู แต่ถ้าเกิดอาร์เซนอล สามารถคว้าตัวเบนจามินเซสโก้ได้ทีมอื่นก็มีโอกาสในการจะดิวโยเคเลสพูดถึงดิวเบนจามินเซสโก้อ่ะจริงๆแมนยูก็เคยมีข่าวสนใจอยู่เหมือนกัน ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะสามารถจับตามองได้หากว่าอาร์เซนอล ไม่ทำดิวเซสโก้แล้ว เราไปเลือกคว้าตัวโยเคเลส เหมือนเป็นอารมณ์เก้าอี้ดนตรีอ่ะ แมนยูถ้าจะมาสนใจเบนจามินเซสโก้มันก็มีความเป็นไปได้ผมถึงได้บอกไงเป็นเก้าอี้ดนตรี ในส่วนของ list รายชื่อกองหน้าอีกคนหนึ่งอย่างฮูโก้เอกิติเก้ที่แรงในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับเป็นในลักษณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยพยายามปั่นข่าว อยากให้เกิดการประมูล ยื่น bid แข่งกันเพื่อชิงตัวนักเตะแต่จนถึงตอนนี้นะครับยังไม่มีสโมสรไหนนะที่แบบว่ายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาเพื่อคว้าตัวฮูโก้เอกิติเก้ ดิวของลาสมุทฮอยลุนนะครับ ตอนนี้สโมสรก็ต้องพยายามหาทางออกนะแต่ฮอยลุนน่ะอยากที่จะอยู่กับแมนยูต่อ แล้วก็รูเบนอโมริมอ่ะมีแนวโน้มอยากเก็บเซิร์กซีเอาไว้ แล้วก็ปล่อยฮอยลุนออกไป ชองฟิลิปมาเตต้านะครับเป็นดิวที่ซับซ้อน ก็ต้องรอดูการตัดสินนะเรื่องของดรามงดราม่านะครับทุกคนคงจะได้เห็นข่าวแล้ว ประเด็นพาเลทกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ศึกชิงไปเล่นยูโรปาลีกอาจจะต้องรอให้การตัดสินเนี่ยคำร้องที่ฟอเรสต์ยื่นเนี่ยมันได้ข้อสรุปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยมีข่าวว่ากำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางพาเลทแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะ เป็นดีลที่มีความซับซ้อน ก็ต้องเว้นไว้ก่อนรอดูก่อนสำหรับมาเตต้าในส่วนเรื่องของดูซานวลาโฮวิชนะครับ เบนจาคอบก็บอกว่า ไม่คิดว่าแมนยูอ่ะจะสนใจดูซานนะแล้วก็ส่วนตัวเขายังไม่ได้ยินข้อมูลข่าว ที่จับแมนยูมาโยงกับดูซานสถานการณ์ผู้รักษาประตูนะครับเบนจาคอบบอกว่าอังเดรโอนาน่า ยังไม่ถูกสโมสรแจ้งว่าเขาจำเป็นต้องย้ายทีมนะ หาสโมสรใหม่ซะณเวลานี้ยังซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยมันจะสอดคล้องกับที่ฟาบริซิโอโรมาโนรายงานข่าว Exclusive ตอนที่ผมผมอ่านไปช่วงกลางๆคลิปอะครับที่ โอนาน่าเนี่ย สโมสรไม่ได้ต้องการขาย ยังอยู่ในแผนงานโปรเจกต์ของทีมแล้วก็รูเบนอโมริมเนี่ยอนุมัติแล้วด้วย แต่ถ้าเกิดได้ข้อเสนอที่ดีกับทุกฝ่ายแมนยูก็พร้อมปล่อย แล้วก็เบนจาคอบเนี่ยมองว่าการจ่ายเงินซื้อเอมี่มาร์ติเนสสี่สิบล้านปอนด์ หรือแม้กระทั่งผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับอย่างเจมส์แทรฟฟอร์ดนะจริงๆผมก็แอบปลื้มเหมือนกัน ดูจะเป็นค่าตัวที่สูงเกินไปสำหรับแมนยูไนเต็ด เดียโก้เอ้ยเดียโก้ขอโทษครับ <laughs> เดียโก้คอสตามักที่จะมีชื่อนะอยู่ในการพูดคุยอยู่ในการประชุมของบอร์ดบริหารตำแหน่งผู้รักษาประตูคนใหม่ ที่ต้องการที่จะคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมอยู่เป็นระยะระยะ แต่ว่ายังไม่ได้มีการติดต่ออะไรทั้งนั้นในดีลของคอสตานะครับ ในส่วนแบรนด์เอ็มบูโมนะครับก็ยังคงประชุมกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน ในเวลานี้ กำลังหาจุดกึ่งกลางเพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีความพึงพอใจ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดโครงสร้างดีลหรือการชำระตังค์นะครับมันก็จะครอบคลุมทั้งหมด คือแมนยูอ่ะต้องการให้การยื่น bid สองรอบต่อไปอ่ะมันปิดดีลได้เลยมันจะไม่มี bid สามหรือว่า bid สี่ ก็เลยทำให้ ค่อนข้างลากยาวนะครับในเวลานี้แต่ทุกฝ่ายเนี่ยก็มีความมั่นใจ ว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ก็ข้อมูลเดิมครับท่านผู้ชม เรื่องของเอ็มบูโม ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าวสายตรงแมนยู tier หนึ่งนะครับจาก The Athletic ยู เค เปิดเผยว่า ในระหว่างกระบวนการเซ็นสัญญากับเฮฟเว่นนะครับจริงๆแล้วว่ามีสโมสรอย่างเชลซีและก็นิวคาสเซิล ยื่นข้อเสนอ ในด้านการเงินที่น่าสนใจมากกว่า แล้วก็บางข้อเสนอเนี่ยสูง มากกว่าแมนยูเนี่ยสองเท่าเลยนะ นอกจากนี้ก็ยังมีสโมสรนอกอังกฤษอย่างบาร์เซโลนาแล้วก็โอลิมปิกมักเซยที่สนใจเฮฟเว่นด้วย แต่สาเหตุที่ทำให้ดีลนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือเจสันวิลค็อกเป็นปัจจัยสำคัญ แล้วก็เป็นคนโน้มน้าวให้ตัวนักเตะเนี่ยเลือกย้ายมาอยู่แมนยูไนเต็ด วิลค็อกก็พยายามอธิบายว่าเฮฟเว่นจะเข้ากับแผนงานของแมนยูไนเต็ดได้อย่างไรนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังดีลนี้นะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดีลนี้ประสบความสำเร็จเหนือสโมสรคู่แข่งทั้งหมด ซึ่งแมนยูก็ไปเซ็นมาค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์นะถูกมากแล้วก็ฤดูกาลหน้าเนี่ย ถ้าไม่ไปซวยเจ็บ และยังสามารถคงเรื่องของความนิ่งแล้วก็ฟอร์มการเล่นได้ผมว่าเป็นตัวหลักนะครับเบียด ได้แบบไม่ยากอะสำหรับเฮฟเว่นน่ะส่วนเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความมั่นใจเนี่ยถ้าเกิดไม่ไปหลุดหรือว่าได้รับโอกาสมากขึ้นและตัวเองไขว่คว้าไว้ได้ผมว่ายังไงนักเตะพัฒนาต่อเนื่องแน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของฝีเท้านะ ก็ขอให้มันเป็นปีที่ดีสำหรับเฮฟเว่นและรวมถึงเลนี่โยโร่ด้วยนะครับผมจะกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยแหละ บางทีนักเตะดาวรุ่งมีแววเฮ้ยกำลังมากำลังมาไปซวยเจ็บอีก แล้วก็สุดท้ายนะครับตั้งแต่เขาเป็นผอ.กีฬา อย่างเป็นทางการวิลค็อกก็เป็นผู้นำในการดำเนินการซื้อขายนักเตะของสโมสร เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการคว้าตัวคุนย่าและกำลังดิวเอมบูโม ได้รับการประสานงานช่วยเหลือจากแมตต์ฮาร์กรีฟ คริสโตเฟอร์วิเวล แต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะครับ จะอยู่ระหว่างวิลค็อก เบอราดา แล้วก็รูเบนอโมริมนะ ที่ต้องตัดสินใจร่วมกัน และอาจจะมีเซอร์จิมนะครับ เข้ามาร่วมวงบ้างบางส่วนในการพิจารณา แล้วแต่เคส by เคสไป ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING แล้วก็รถยนต์คุณภาพซูซูกินะครับ ทำการจองรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับดีลสุดพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือนหรือขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือ Suzuki Worry Free Program เจ็ด ปี รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ งานฉลองครบรอบ เจ็ด ปีเกม เอฟ ซี ออนไลน์จัดขึ้นที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ก็มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ในงานก็มีบูธกิจกรรม มีร้านเสื้อบอลวินเทจด้วยนะ แล้วก็เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของคานิวาลด้วยนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ย วันที่ ยี่สิบเอ็ด สตีเวนเจอราร์ดจะไปพบปะพี่น้องชาวไทยนะฮะ ตำนานหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับ จะไป ร่วมงานด้วย รวมถึงกองทัพอินฟู ซึ่งผมก็ไปที่งานด้วยเหมือนกันนะครับ ใครอยู่ละแวก ละแวกแถวนั้นนะนะ หรือว่าสามารถสะดวกในการเดินทางมาที่งานได้ก็ไปเจอกันที่งานนะครับ เกม เอฟ ซี ออนไลน์ เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า คืนนี้มีไลฟ์สดเกม เอฟ ซี ออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็อัปเดตข่าวแมนยูไนเต็ดกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไลฟ์สดมาไม่เกินสี่ทุ่มครับท่านผู้ชม